ค่า excess เวลาที่เราทำประกันเราจะต้องรู้จักกับค่า excess ซึ่งเป็นค่าที่เราไม่อยากจะเจอและก็ไม่อยากจะจ่าย ค่า excess จะถูกแบ่งเป็นสองอย่าง เราไปดูอย่างแรก ค่า excess อย่างแรกก็คือค่า excess ที่เรารู้ว่าเราจะต้องจ่าย ตัวอย่างเช่น ถ้าเราระบุชื่อคนขับในกรมธรรม์เวลาที่เกิดอุบัติเหตุแล้วไม่ใช่คนที่ระบุชื่อในกรมธรรม์อันนี้คุณจะต้องเสียค่า excess แน่นอน กรณีที่สองนะครับ คุณติดค่า excess ไว้ในกรมธรรม์เพื่อที่จะลดค่าเบี้ย พอเกิดเหตุคุณก็จะต้องเสียค่า excess ตามที่ระบุในกรมธรรม์อาจจะระบุพันสองพันสามพันสี่พันห้าพันแล้วแต่ค่า excess ทั้งสองกรณีนี้ พนักงานเคลมจะเรียกเก็บก่อนที่จะออกใบเคลมหรือใบสำรวจความเสียหายที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ แต่ค่า excess ทั้งสองกรณีนี้ ถ้าเราเป็นฝ่ายถูก เราไม่ต้องจ่ายนะครับขอย้ำนะครับ ทั้งสองกรณีนี้ถ้าเราเป็นฝ่ายถูกไม่ต้องจ่ายค่า excess ค่า excess อย่างที่สองคือค่า excess ที่เราไม่รู้ว่าจะต้องจ่าย ไม่รู้ว่ามันจะต้องมี แต่มันมีครับ กรณีที่หนึ่งการแจ้งเคลมที่แจ้งคู่กรณีไม่ได้ รถผมจอดอยู่ดีๆ มีรถคันหนึ่งมาเฉี่ยว จดทะเบียนไม่ทัน อันนี้คือแจ้งคู่กรณีไม่ได้นะครับ ขับรถอยู่ดีมีมอเตอร์ไซค์มาเฉี่ยว แล้วก็ไปเลย ดูทะเบียนไม่ทัน อันนี้ก็ต้องเสียค่า excess ครับ ก็คือแจ้งคู่กรณีไม่ได้ เสีย excess แน่นอน กรณีที่สองรถเราทำประกันซ่อมอู่ แต่เราเอาไปซ่อมห้าง อันนี้ก็คือผิดเงื่อนไขนะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายผิดหรือฝ่ายถูก ถ้าเรารถเข้าไปซ่อมห้าง เราจะต้องเสียค่า excess สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าซ่อม หรืออาจจะมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ต้องเสีย excess ครับ กรณีที่สาม การที่เราแจ้งเคลมแล้วบอกกับพนักงานเคลมว่าต้องการเคลมทั้งคันทำสีทั้งคัน อันนี้ก็ต้องเสียค่า excess ครับ และค่า excess อันนี้หนักด้วยนะครับ หลายบาทครับ กรณีที่สี่ การแจ้งเคลมแห้งมากกว่า สี่ ชิ้น และแต่ละชิ้นไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องกัน อันนี้ก็ต้องเสียค่า excess ครับ ฉะนั้นเราจะต้องแจ้งยังไงก็ได้ ให้มันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องกัน อันนี้จะไม่เสีย excess นะครับ แต่ยังไงก็ตามทั้ง สี่ กรณีตัวอย่างนี้ ค่า excess สามารถลดลงได้นะครับ อยู่ที่การเจรจากับบริษัทประกัน ว่าเราจะขอลดค่า excess เพราะเราขับรถดีมาตลอดไม่เคยเคลมเลย อันนี้ก็สามารถลดได้นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์เพื่อนๆนะครับ ผม kittithaibundith สวัสดีครับ